อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะสำหรับวันนี้ลีกล่าเจ้าเล็กซี่ทวินเล็กซี่ก็จะจบแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นวันนี้คลิปนี้นะครับพี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันเนาะ ก็จะเป็นแพ็คตัวนี้แพ็คการ์ดทองนะครับ ชนะแล้วก็จะได้พวกการ์ดทอง แล้วก็ของรางวัลธรรมดาธรรมดานะที่สำคัญคือการ์ดทองแล้วก็แต้ม เจ ดับเบิลยู อีกหกร้อยห้าสิบนะตีด้วยกันห้ารอบเลย รอบแรกคู่ต่อสู้ลงมาตัวเดียวนะแล้วก็ให้เราใช้แค่ตัวเดียวนะ เอ่อเอาตัวอื่นจะไหวไหมเนี่ย เอา Indoraptor Gen หนึ่งเนี่ยแหละเนาะ เราก็มีอยู่เยอะอยู่ โอเคมา รอบแรก ไม่อะไรเราก็ขอชาร์จก่อนเลย ของเขามีสองแต้ม ไม่ทำอะไรเดี๋ยวเราเสี่ยงตีเลยนะ ไปสามแต้ม เออหือเข้าแค่แต้มเดียวนะไปไม่เป็นไรตอดไป โอเคตอนนี้มันมีสองแต้มมันตีมายังไงเราก็ยังไม่นอนนะ ตีมาแค่หนึ่งโอเค อย่างนี้เราสบายสบายชนะแน่นอนรอบแรกเราก็จัดเลยครับสามแต้มไป ฝับเรียบร้อยอย่างง่ายดายเลยนะครับรอบแรก เราก็ไม่ประมาท เอ ไอ นะ จัดตัวเก่งลงต่อสู้เลย ดินเอม่วงห้าสิบนะครับไปต่อกันรอบสอง โอ้รอบสองเป็นอินโดมินัสเล็กนะครับสองตัว อย่างนี้เราก็ต้องจัดตัวครึ่งบกครึ่งน้ำลง เอาเจ้าดิปโปเซราปิสไปแท้งก่อนแล้วกันเนาะ อ่า โอเค นี่ แล้วก็อินโดแรปเตอร์ลงไปเก็บสองตัว มารอบสอง รอบสองเป็นกินเนื้อสองตัวนะ เราก็ชาร์จเลยอย่างนี้ ของเขามีสอง แล้ว ตีมาสองเลยเหรอ โอเคอย่างนี้ชอบ เดี๋ยวเราก็ขอป้องกันสองต่อเลยชาร์จหนึ่ง มา มีสองแล้วตีมาสองอีกรอบนี้ ไม่ตีเลยเหรอ เราก็ได้เวลาชาร์จเต็มที่เลยมา มันป้องกันหนึ่ง ตอนนี้มันมีสี่แต้ม อยากให้มันตีมาสี่เลยนะ แต่มันตีมาสามเหลือหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราต้องตีเผื่อแล้วก็ต้องป้องกันเผื่อไว้ด้วยอินโดแรปเตอร์ลงมา จัดการอินโดมินัสเล็ก ปึ๊บ ต้องตีสี่แต้ม ป้องกันก็ต้องป้องกันสี่ไว้นะ เผื่อมันเอาไปชาร์จผลต่างสองแต้มเรานอน โอเคมันเอามาป้องกันนะครับเข้าสามแต้มมันนอน ตัวสุดท้ายก็ลุ้นให้มันมาตีเราเลย มา มีสี่ ตีมาเลย โอเคครับมันตีมาสี่นะครับ ไม่เป็นไร ไม่สะทกสะท้านเลย เดี๋ยวเราก็จัดเลยสี่แต้มไป สี่แต้ม ฟับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับในรอบที่สองการตีแพ็กการ์ดทองนะ รับ ดี เอ็น เอ ม่วงอีกห้าสิบนะครับไปต่อกันรอบที่สาม รอบที่สามนี่เจอนกนะสองตัวเลย เราก็ต้องจัดกินพืชเอาเจ้าแองกิโลคอยาว แล้วก็อินโดหนึ่งตัวมารอบสาม เราก็ แทงเลยอย่าบอกนะรอบสี่จะเจอตัวครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะ มันมีสอง ไม่ตีนะ เราก็ขอชาร์จหมด มันป้องกันหนึ่ง ตอนนี้มันมีสามแต้ม สามแต้มแล้ว ตีมาแค่หนึ่งเองเหรอ โอเค เราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสองไป เข้าหนึ่งแต้มได้ตอดหน่อยหนึ่งโอเค ตอนนี้มันมีสี่ ตีมาไหมสี่แต้ม เฮ้ยไม่ตีเลยเหรอ โอเคแล้วก็ขอชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เข้าสอง โอเค ยังไม่นอนนะครับของมัน ตอนนี้มันมีหก น่าจะตีมาหกโอเคครับมันโจมตีมาหกนะครับ ปังเราก็นอนไปล้มเลยดังเลย อินโดแรปเตอร์ จัดแค่แต้มเดียวก็พอแล้วป้องกันสามชาร์จสี่ รอบนี้แบบสบายๆไป นอนแต่รอบหน้านี่สิน่าจะเจอตัวครึ่งบกครึ่งน้ำนะ ตัวที่สองตัวสุดท้ายของเขามีสี่ โจมตีมาสามเหลือหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราก็ใส่หมดเลยนะครับแปดแต้ม จัดเลยไม่รีรอแปดแต้มไป ไม่ป้องกันด้วย ไปกระโดดตะคุบ ฟับ ปับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับในรอบที่สามยังถือว่าชิลอยู่นะ รับ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบนะครับ รอบสี่นี้แหละ โอ้โห ครึ่งบกครึ่งน้ำสามตัว เราจะต้อง นกทาเป สามตัวเลยไหม อินโดแรปเตอร์ เออนี่มันมีเจ้านกเมเทีย เดี๋ยวเราเอาทาเปลง สองตัว กำลังชั่งใจอยู่เอาอินโดแรปเตอร์ดีไหมเนี่ย หรืออย่างนี้ แล้วก็ทาเปตัวสุดท้าย อ่ะโอเคอย่างน้อยมันก็ลด damage ของเขาเนาะ น่าจะได้โอ้โหรอบนี้ถือว่าตึงนะ เจอเจ้าเออยอฟสามตัวเลยมา มันยังตีเราไม่นอนเราก็ขอชาร์จก่อน อย่างนี้ ของเขามีสอง แล้ว ตีมาหนึ่ง โอเคมันเหลือหนึ่งนะ เราก็ขอ ชาร์จหมดไป มันป้องกันหนึ่ง มีสองแต้ม ไม่ทำอะไร โอเคเราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสองไปตอด ไม่เข้า ไม่เข้าไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้มันมีสาม สามแล้ว โจมตีมาสอง โอเคมันเหลือหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวเราโจมตีเลยอย่างนี้ ต้องตีเผื่อหนึ่งแต้มด้วย แล้วก็ต้องชาร์จเลยมา โอเคเข้าห้าไป นอน ตัวที่สอง มันลงมามีสี่แต้ม ก็คงตีเราเลยโอเคมันตีเราสี่นะครับเราก็นอนสิครับ เจ้านกทาเปตัวที่สองของเราลงสนามมาจัดการเขาเลยได้นะ โอเคเดี๋ยวก็จัดเลย แล้วก็ชาร์จไปสี่แต้ม ไป นอนซะโอเค ตัวสุดท้ายเจ้าเอยอฟ มีสี่ ไม่ทำอะไร เราก็ขอ ชาร์จสี่ โจมตีสองไป ไม่เข้าเลย โอเคไม่เป็นไรแต่เรามีแต้มแปดแล้วนะ มันมีหก หกแล้วตีเรามาหกนะครับแต้มหมด เราก็ นอนสิครับ เจ้านกเมเทียของเราพลังโจมตีเราสูงอยู่แล้วนะแต่เลือดน้อยแต่เรามีแปดแต้มเราก็จัดเลยครับแปดแต้มถ้าไม่ตายเมเทีย ไป นี่ ไปล่อนเลย นี่ฝับฝับฝับ เรียบร้อยโอเคครับก็ชนะไปนะครับในรอบที่สี่นะตอนแรกนึกว่าจะตึงลองลองตีแล้วก็โอเคอยู่ ดินเอ็มม่วงห้าสิบไปต่อกันรอบสุดท้าย อ่ารอบสุดท้ายอย่างนี้เราก็ต้องใช้เจ้า ซุพันโนเลยไหมตัวแรก แล้วก็อินโดลงไปเลยสองตัว เอาชัวร์ๆมาเราลงมาชนะทางนี้เราก็ ขอชาร์จก่อนเลย ของเขาสองแต้มจะเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวนะครับ เอาอินโดมินัสเล็กมา แล้วไม่ทำอะไร เราก็ขอป้องกันแล้วก็ชาร์จ ตอนนี้มันมีสามแต้ม ตีมาเลยมา ไม่ตีนะ โอเคตอนนี้เรามีสี่แล้วเราก็ขอชาร์จสี่เต็มแม็กไปเลย ตอนนี้มันมีหก หกแล้ว ตีเรามาหกนะครับ ไม่เป็นไรไปนอนไปไม่เป็นไร โอเคอินโดตัวแรกเราลงสนามมาก็จัดอินโดมินัสเล็กเขาเลย ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะสองแต้มพอแล้วก็ป้องกันสองก็พอแล้วก็ชาร์จสี่ไป สองแต้ม ไปนอนซะ โอเคงานง่ายแล้ว ตัวที่สองกินพืช สี่ เปลี่ยนตัวนะครับเหลือสาม แล้ว ไม่ทำอะไร อย่างนี้เดี๋ยวเราตีเลยนะมันเหลือสามก็ต้องตีประมาณหกแต้ม หกแต้มแล้วก็ชาร์จไป เข้าห้าไม่เหลือสิครับไปนอน ตัวสุดท้ายกินพืช กลับมาลงสนามอีกรอบมีหก มาให้โอกาสตีเลยมา มันจัดมานะครับหกแต้มเราก็ นอนสิครับกระเด็นเลย อินโดตัวสุดท้าย มา หกแต้มจัดเลยครับ ไป ไปนอนซะฝับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับทั้งห้ารอบของการตีแพ็กการ์ดทองนะ โอเค ไปสุ่มตัวจะได้ตัว โอ้ได้เจ้าอิชิยอสเตกานะครับ เจ้าตัวนี้ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู อีกหกร้อยห้าสิบ ถือว่าเยอะนะครับ โอเค แล้วก็รับ ดี เอ็น เอ แดง เอ๊ะ แพ็คบอสจบแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเปิดดูซิอ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บอนุสาวรีย์ได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว ตีครบหนึ่งหมื่นล้านแต้มนะ โอ้โห เรียบร้อย ร่วมมือร่วมใจกันจริงๆ ได้มาแล้ว นี่ อนุสาวรีย์นะครับ เจ้าวอลแคนหนึ่งเก้า แต้ม เจ ดับเบิลยู หกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยดีกว่า ก็จะไปติดตั้งแถวๆที่พี่ตั้งอนุสาวรีย์ไว้เยอะๆแถวนี้นะครับ ท้ายสวน โอเค อันนี้พี่ยังไม่เคยมีนะ เพิ่งได้มาครั้งแรกนะครับ ก็ตั้งเลยตรงนี้ โอเค สวยงามนะครับ เรียงรายอย่างสวยงาม เดี๋ยวค่อยมาจัดกันอีกทีแล้วกันเนาะ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็ครายวันวันนี้นะ ก็ตีแพ็คการ์ดทอง ตึงไหมก็ ก็พอใช้ได้นะ ได้ใช้ความคิดดีเหมือนกันนะครับ และสำหรับวันนี้ลีกล่าเจ้าเล็กซี่ก็จะจบแล้วนะ น้องๆใครที่ยังไม่ได้ก็รีบไปตีกันละกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ